สวัสดีครับ วันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดหนองคายกันครับผม ก็เชิญไหว้ ศาลหลักเมืองจังหวัดหนองคายด้วยกันนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณทั้ง3ด้านทั้ง4ด้านด้วยครับผม ครับวันนี้มากินที่ ร้านอาหารเช้านะครับ บ้านเปี่ยมสุขครับมาอยู่ในซอยลึกลับสักนิดหนึ่งนะครับนี่ตรงไปข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำโขงครับผม ข้างหลังเป็น วัดศรีคุณเมืองครับ วัดหลวงพ่อพระสุขครับผม ในเมืองร้านคนเต็มหมดเลยครับ ก็เลยลองขับรถมาด้านนอกก็ไปเจอร้านนี้เข้าครับผม บ้านเปี่ยมสุข ขนมปังมาแล้ว โจ๊กไม่ใส่ไข่มาแล้ว นี่มีหมูยอชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ หมูยอหมูยอ หมดเกลี้ยงเลย ต่อไปตามด้วยขนมปังนะครับ อันนี้ไม่มีกลิ่นเนยนะครับ มีหมูยออันใหญ่ๆ ขนมปังอร่อยครับ ข้างนอก ไอตีระเบิดยันยงหน้าหนองคายครับผม นี่ครับ บ้านของ พันตำรวจโทยันยงหน้าหนองคายครับผม ถึงว่าเอารูปมาแปะไว้ครับบ้านของแกครับผม บ้านเปี่ยมสุขนะครับ อยู่ตรงข้าม วัด ศรีคุณเมืองนะครับ หรือวัดพระสุขครับ ก็เข้ามาในซอยนี้เลยครับ มารับทานได้ครับผม ครับ ขอเชิญมาไหว้พระหลวงพ่อพระสุขด้วยกัน ครับ ขอเชิญมา กราบหลวงพ่อพระสุขด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจุดธูปดอกนี้นะครับเรามาดูเลขอะไรกัน นี่ของผมอยู่ทางขวานี่นะครับ เดี๋ยวรอเข้าไปกราบหลวงพ่อ พระสุขด้วยกันครับ ของผมไม่ขึ้นเป็นตัวเลขออกมาเลยครับ ไม่มีเลขครับ ข้างนี้ก็ไม่มีครับ